กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็
ลอย
ทีมงาน YouTube ยูทูบเบอร์ รวมตัวพี่น้องเอ้ย
เขาใช้สองวัด
บอซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง ซ้ายหนึ่งบรูแพง ซ้ายหนึ่งบรูแพง อันนี้สิเป็นทีมงานของผู้บ่าวเนาะผู้บ่าว ประสันกันโลดปะวาก้อยกับเจ้า
หมดครบ สบายดีป่าลุง
น้องมิดน้องมอดบ่าวโม่บ่าวดาวบ้านหน้าเคยใหม่น้องน้ำสาวจ่อย
สบายดีพี่น้อง พี่น้องเห็นเงินว่ะ เห็นเงิน
ป้าว่า บ่าวแม่นบ่าวต้า น้องสาวหลามันแดดเลยยังเกี่ยวเป็นกำอยู่ ส่งน้องแคทพี่น้อง แม่น้องดำเคยหลาน้องเยี่ยม
บายดีบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวข่าวคือเก่า
โอ้ยเลี้ยวเห็นพี่น้องแล้วเห็นแต่อันนั้นเนาะ
พี่น้องสาวๆผัดพักกันนั่งเห็นยังเนาะเต็มเหงาไหมอยู่เนาะอันนี้เนาะ
หาก็มานั่ง
น้องแคทน้องแคท
น้องแนนน้องออนน้องนิด
ว่าเรื่องเงิน
หันหันหันกล้องมาเบิ่งดูค่ะ
แม่น้องต้าบ่าวควัน
น้อยขอผักหน่อย
น้องดำผุ่นลี่อยู่แจ้ผุ่น
หาหากับเขามากินน้ำปะลุงเอ้ย
พากันนั่งเซยอยู่พี่น้องเอ้ย ผุ่น
ป้าลุงสบายดี นี่นี่นะอยากสบายดีอยู่สามรอบพอเห็นในทางหลังอัน
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
อันน้องแคท
ซ้ายหนึ่ง
เออ เห็นสายหนึ่งอยู่ทางหลัง
แม่น้องไข่ดาวพ่อน้องไข่ดาว
เห็นสายหนึ่งอยู่ทางหลังกล้องว่าสัน
น้องดิน พ่อน้องมินนี่ พ่ออันพ่อลูกคกและกับผู้บ่าวพี่น้องเอ้ยถัดไปนะบ่ฮู้สื่อเขาเจ้า
สาวจอยเจ้าหน้าก็มาอีกได้สาวจอยนี่
จังน้อยซะจ่อยมา
ยังบ่ฮู้ซื้อครับ
ยังบ่ฮู้สื่อ
ว่ามื้อนี้
มาเบิดพี่น้องเอ้ยทีมงาน มันก็สีแดดเนี่ยเนาะอ้าวทางหน้าหัวจุ่มยังกันอีกนะเนาะผู้บ่าวสองคนนะเนาะ <laughs> บ่ได้บ่ได้บ่ได้กล้องมีแลนจุ่มกันโลดผู้บ่าวนะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบแปดเศร้า
ลูกก่อนพี่น้องย่าน้องแคทบนับ
เศร้าสองเศร้าสี่เศร้าหกเศร้าแปดสามสิบชีวิตขนาบบ่ผิด
สามสิบบ่
บ่ทันแม่นมีชีวิตน้ำภายใด
พอดีเลยว่าสัน พอน้องมินนี่ว่าแมงมันก็สิอยู่ว่างสามสิบแต่พอสิแกล้งใส่น้ำหลายๆว่าสัน
สามสิบชีวิตขนาบบ่ผิดพี่น้อง
นับเพราะว่ารั่วๆบ่
อันชีวิตเนี่ยบ่จะอันเอาเข่าปานใดชีวิต
สดจ้อย เฮ้ยผู้บ่าวนะซื้อเนาะได้เฮ้ย
สามสิบพอดีเป๊ะ
อันกา ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวทางหน้าน้องมินนี่อย่าตากแดดลูก ไปอยู่ห่มหลาคำแพงอยู่ห่มม่วงผู้ลูกไว้ไว้ ก็อย่าดราม่ากันเขามาเด้อพี่น้องจะน้อยสิว่าน้องแคทเจดำก็เกี่ยวเขาคือบอกไปเกี่ยวเขาสวยเจดำ อันนี้เขาว่าสันๆง่ายๆเนาะว่าสันๆง่ายๆคือ แบบยังให้เขาใจเนาะบ่ให้ดราม่านะพี่น้องเฮามีเหตุผลของเฮาเนาะฮู้แต่ว่าสำนี่ละพ่อเนาะพี่น้องเนาะ ขอบุญขอบคุณหลายๆบ่ให้ดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สีแดดฮ้อนแน่เนาะอันนี้ก็ได้ พอเนาะพอลูกโคกก็มาพอแม่น้องไข่ดาวก็มา เอื้อยเอื้อยน้องอัน แคนก็มาน้องแคนก็มาพี่น้องแต่ว่าน้องแคนขึ้นเทิงนำ ไอ้บอยเลยทีมงานยูทูบเบอร์รวมตัวกันพี่น้องเอ้ยแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยทีมงานเนาะ แบบว่ามีหยังก็ซอยเรือกันเนาะ พอน้องมินนี่ สามสิบชีวิตสามสิบกว่าชีวิตพี่น้องเอ้ย ทีมงานไอ้บอย ทีมงานเบาฝั่งลาวเนาะซอยกันคนละไม้ละมือหยามันก็สิลายแน่เนาะพี่น้องเนาะ ซอยยักก็ซอยกันหาบหยาบก็ซอยกันดึงพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย เวลา มีหยังก็เห็นกันตอนนี้แหล้วเนาะซอยเรือกัน ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าขอหลายๆเนาะพี่น้องขออย่าดราม่าเนาะ จะน้องภาษีว่าน้องแคทเท่าแม่ก็เกี่ยวคือบ่ไปเกี่ยวเขาซอยเท่าแม่ เฮามีเหตุผลของเฮาเนาะพี่น้องเนาะบ่ให้ดราม่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ อืมเกี่ยวรถคนละไห้รถนางวะ สดจ่อย
ใช่หนูแม่ซะจ่อย
น้องดำ
เป็นบ้าอะไร
หน้าเจ้าแล้วแล้วบ่น้องดำ
สบายดีไหมลูกยังบ่แล้ว เฮ้ยมาละใกล้ล้างในนมผัดกูเนี่ย
ถ้าน้องแคทไปช่วย
อ้าวแม่น้องดำว่าถาน้องแคทไปซอยวะซะ
ไปดำกันยังไปดำ
แถวเฮาดำน่ะเกี่ยวแล้วเบิดแล้วบ่จัง
แล้วบ่แล้ว
ฮะ
ยัง
ลงพายแล้วแหละ
แล้วแล้ว
อืม
จนกินเรือเข่าก็ได้
ไปใส่ ไปใส่แล้วเปล่า ห่วย บัตรสิเพนบัตรสิเพนผัดบอกให้ผัวไปนี่แนวอยู่แนวกินบัตรแคนอยู่ในแอวผัวน่ะนะก่อมานี่
แกงเขาได้บอกกินเด้อ ได้ได้
เศร้าห่มพี่น้องเอ้ยใครแต่ว่าหน้าน้องสลานะห่มลายพี่น้อง
เถิกเนาะ เถิกเนาะ
เบิ่งยังเงียบกูยังเมื่อยนี่
พี่สิมาก็จะมาบากกูกระเดา
พี่น้องเอ้ยแม่น้องดำว่าคันหน้าน้องสลานะมีห่มลายและเคอะเคอะเวลาเกี่ยวเขาปีสิมาแม่น้องดำสิมาบักถิ่มเบิดว่าสันต้นไม้นะ
กูให้กับเขามาพอสองนาทีแล้วจะขาดแห้ง ให้นั่ง
แดดกระแดดอะไรพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพายุนี่มันเบิดแล้วบ่หรือยังกะเม่นมาบอกในเด้อเนาะ
เขาก็ไปเขากับพี่เจ้า พี่น้องเอ้ย
อืมเขาก็ไปเขาแต่ผู้เจ้าพี่น้องเอ้ยมาห้องลูกทีมเขานำจักดีเนาะ
ต้องใส่แม่น้องดำที่มาแต่มือเดียวนะ
อ้าวแม่น้องดำสิมาแต่มือเดียวและพี่น้องเอ้ยคันว่าพายุเบิดหรือว่าพายุยังกะเม่นมาบอกแน่พี่น้อง
ถ้าล่ะ
สิได้ฮุบอัน
ต้องใส่ที่มาแต่มือเดียวนี่แล้ว
สิได้ฮุบอันผ่อนเขาท่านเนาะ
ผู้เข้าโฮมทั้งต่อเข้าโฮม
หัวกับมีดำ
บ่ได้บ่ได้ต้องตัวกลัวกลัวหัก
น้องมินนี่สบายดีป่ะลุงนะแม่ลูก สบายดีป่ะลุง
เขาผู้ทำนะเพิ่นอยากได้น้องผู้หญิงผู้ชายเอาทั้งผู้หญิงผู้ชายแม่ตอดเพิ่นน่ะตั้งเก่งแท้
เสือเขียว สบายดีป่ะลุงมาไว้
ไปจังตีอ้ายนะลูก
มาไว้
บาดีบาลุงเนี่ย ไอ้ยิ้มเร็วเร็วเร็วคนเก่ง
สบายดีป่ะลุง
บาดีบาลุง
สวัสดีบาลุง
นานไอ้อึ่งไปใส่
น่ะเฮ้ยเขามายัง
อยู่เฮือน
ไปไหม
เขามาสมัย
เมื่อยแห้งบ่น้องแนน
เรียกเขาให้เศร้าบาทบ่ได้อยากได้เด้อค่ะ
หึ โดยว่าสัตว์สงสัยอยากเป็นวินแห้งอัน ต้องใส่หมวกอากาใส่หมวกน้อยๆมันก็แห้มเลย
ถ้าเอาเบิ่งไอติมมึงน่ะเละเบิดเลย
ไข่กับเปื่อย
จีไข่เปื่อยน้องโซลาว่าพี่น้องเอ้ยหุกไปพร้อมๆกันข้าวไปนะ
อยากไปจนไหนเด้
โอ้น้องดิน
ใครคุ
ฮะ
มีน้ำติสิน
จีไข่คู มันยังอ้วนคือเก่าเนาะ
ป้า เจ้าเด้อเจ้าเด้อเฮาสิลาดเจ้าเออเฮาสิลาดเจ้าเออเมื่อบ้านให้ปังเฮาสิลาดเพิ่นเด้อ
มันมีขี้กระลุย
เออเฮาว่าเฮาบ่ฮู้ปวดทางมันไปเออเออเออ
เนาะหอม
ลายโพดโพพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นว่าเขาบ่มีหยานะ
บัวไปเอาน้ำแข็งบ่ ดำขึ้นไปเอาน้ำแข็งดำ อยู่ในกระติกมันเต็มอยู่ไป
ถ้าแม่นว่าเขาบ่มีหยานะพี่น้องเอ้ยแล้วไปถ
เนิน
ไปดิ
งหนึ่งเลย สามสิบกว่าชีวิตนี่
ข้าวข้าวเอากระตุกไปเอาหน้ามาเลย
เข็นใส่รถเข็น
ต้องขี่รถลงมาบ่
ที่เราลงมาก็ได้
ไปอย่าเอาลายเด้อเอาครึ่งหนึ่ง
ไปจอยสู้ๆ
เอาน้ำใส่ครึ่งหนึ่งอยากเอา น้ำแข็งลงมานี่ก็ได้ไป
อำลาพระจากไว้เพียงสำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยสิลงเกี่ยวเขาแหละ
ใส่นี่ขี้ฝุ่นมัน
พบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กินบ่ได้ดอก
สบายดี